เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ
สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวประจำวันที่ สิบ พฤษภาคม วันนี้เริ่มต้นกันที่ข่าวดีกันก่อนนะครับเมื่อภาพจากการซ้อมล่าสุดที่สโมสรได้ปล่อยออกมานั้นจะเห็นว่าสองนักเตะตัวหลักของทีมได้แก่ลิซันโดรมาร์ติเนสและก็มาคัสแรดฟอร์ดก็กลับมาซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้แล้วนะครับหลังทั้งสองรายเจอการบาดเจ็บเล่นงานดีตัวของมาร์ติเนสนะเจอการบาดเจ็บเล่นงานมาต่อเนื่องเลยนะครับและก็ได้ลงสนามให้กับทีมไปแค่ สิบเอ็ด เกมครับตลอดซีซั่นนี้ส่วนในรายของแรดฟอร์ดก็หายหน้าไปตั้งแต่เกม เอฟ เอ ครับรอบรองกับโคเวนทรีซิตี้แล้วซึ่งการกลับมาซ้อมของทั้งคู่รอบนี้ก็ยังไม่ชัวร์นะครับว่าจะได้มีส่วนร่วมในเกมลีกสัปดาห์นี้เลยหรือเปล่ากับการเปิดบ้านต้อนรับทัพปืนใหญ่อาร์เซนอลวันอาทิตย์นี้ครับด้วยกับเคสของลิชานะทางแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวก็ยังมีการเผยเพิ่มเติมว่าอย่างน้อยตัวเขานะครับอาจจะได้เป็นตัวสำรองในเกมดังกล่าวด้วยนอกจากนี้ครับการซ้อมของทีมล่าสุดก็มีการเปิดเผยจากเดอะซันราชาข่าววงในนะครับที่เผยว่าเอริค เทนฮากได้เรียกลูกทีมปีศาจแดงลงซ้อมตั้งแต่เช้าเลยครับดีตัวเขานะมาถึงสนามซ้อมตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าตามเวลาอังกฤษแล้วโดยคาดว่าก็น่าจะเข้ามาเตรียมทีมให้พร้อมที่สุดครับก่อนเจอกับอาร์เซนอลสัปดาห์นี้ซึ่งหากผลงานของทีมยังคงย่ำแย่ต่ออีกนะครับเชื่อว่าอนาคตของเอริค เทนฮากก็คงจะลำบากน่าดูแหละครับมาต่อเนื่องกันที่เรื่องตลาดนักเตะของทีมกันนะครับมากันที่ข่าวลือร่วมกับสองนักเตะของเบนฟิก้าทีมรองแชมป์ลีกโปรตุเกสล่าสุดซึ่งก็มีความเชื่อมโยงกับข่าวลือเมื่อวานนี้นะครับที่มีการเผยจากคอร์ดออฟไซด์สื่อฟุตบอลชื่อดังที่ระบุว่าสโมสรอัลนาเซอร์ทีมดังจากซาอุดิอาระเบียได้เตรียมข้อเสนอ สี่สิบ ล้านปอนด์ขอซื้อตัวคาเซมิโร่จากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดส่วนในฝั่งของทัพปีศาจแดงนั้นก็มีข่าวตลอดว่าพร้อมปล่อยกองกลางชาวบราซิเลียนรายนี้ออกจากทีมเช่นกันครับซึ่งด้วยการที่คาเซมิโร่มีแนวโน้มสูงที่จะออกจากแมนยูไนเต็ดช่วงซัมเมอร์นี้ทำให้ล่าสุดนะครับเรคคอร์ดสื่อดังของโปรตุเกสได้ออกมาเผยเพิ่มเติมว่าทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังมองหาตัวแทนของคาเซมิโร่ไว้แล้วครับซึ่งนั่นก็คือเจ้าเนเบสกองกลางดาวรุ่งเนื้อหอมของทีมเหยี่ยวลิสบอนที่กำลังเป็นที่หมายตาจากบรรดายักษ์ใหญ่ทั่วยุโรปณเวลานี้แต่ที่นั้นครับเบนฟิก้าก็ยังคงชัดเจนมาตลอดว่าต้องการจะเก็บเจ้าเนเบสไว้กับทีมต่ออีกสักหนึ่งซีซั่นเป็นอย่างน้อยซึ่งทำให้วิธีเดียวที่แมนยูไนเต็ดจะทำได้นะครับในการคว้าตัวนักเตะรายนี้ก็คือต้องยอมจ่ายค่าฉีกสัญญาจำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบล้านยูโรหรือว่าประมาณหนึ่งร้อยล้านปอนด์เท่านั้นครับในการดึงตัวนักเตะไปร่วมทีมส่วนนักเตะของเบนฟิก้าอีกรายที่แมนยูไนเต็ดเราก็สนใจเช่นกันนะครับนั่นก็คืออันโตนิโอซิลวาอีกหนึ่งกองหลังตัวเก่งของเบนฟิก้าครับซึ่งทางทัพเหยี่ยวลิสบอนนั้นก็พร้อมจะเปิดรับฟังข้อเสนอในการปล่อยตัวกองหลังรายนี้ด้วยซึ่งสโมสรที่สนใจนักเตะนะครับก็สามารถแบ่งจ่ายตามโครงสร้างการชำระเงินต่างๆได้เลยแต่กับราคาของกองหลังรายนี้ก็ไม่ใช่น้อยนะครับเนื่องจากว่าตัวนักเตะนะก็มีค่าฉีกสัญญาสูงถึงหนึ่งร้อยล้านยูโรครับหรือว่าประมาณแปดสิบล้านปอนด์ด้วยกันซึ่งก็ต้องบอกเลยครับว่าแต่ละคนนะแพงหูดับจริงๆครับ กับข่าวลือของทั้งเจ้าเนเบสและก็อันโดรซิวายังไม่หมดนะครับยังมีรายงานเสริมจากทางฟลาบิโอโรมาโนเหยี่ยวข่าวดังที่ก็ออกมายืนยันว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังพิจารณาถึงความเป็นไปได้ในการเซ็นสัญญากับทั้งเจ้าเนเบสและก็ทางอันโดรซิวามาร่วมทีมจริงครับด้วยฟาบิโอโรมาโนนะครับได้กล่าวผ่านทางพอดแคสต์ของเจ้าตัวว่า ผมทราบถึงรายงานล่าสุดเกี่ยวกับข่าวระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็คู่หูของเบนฟิก้าอย่างเชลเนเบสและก็อันโตเนซิวาแล้วซึ่งทางแมนยูไนเต็ดนะก็ส่งทีมแมวมองเข้าไปดูฟอร์มการเล่นของทั้งคู่มาหลายเดือนแล้วด้วยแต่เราควรจะรู้ไว้เลยว่านักเตะทั้งคู่จะต้องมีราคาที่แพงมากๆและจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการสำหรับดีลของเจ้าเนเบสและก็อันโตเนซิวาแต่ทุกอย่างจะเปิดกว้างจริงๆในช่วงซัมเมอร์นี้และผมก็ทราบจากข่าววงในที่โปรตุเกสบอกว่าในเคสของอันโตเนซิวามีโอกาสที่จะถูกขายมากกว่าในรายของเจ้าเนเบสอย่างไรก็ตามจากความเข้าใจของผมก็คือทุกอย่างมันเปิดกว้างและก็ขึ้นอยู่กับข้อเสนอที่เข้ามาล้วนๆมากันที่ข่าวต่อไปนะครับยังอยู่กับรายงานจากฝั่งโปรตุเกสมากันที่สื่ออย่างอาโบลากันบ้างครับโดยสื่อเจ้านี้ครับมีการระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังจับตาดูสถานการณ์ของกอนซาโล อีนาซิโอกองหลังวัย ยี่สิบเอ็ด ปีของสปอร์ติ้งลิสบอนที่เป็นอีกหนึ่งกองหลังที่เล่นเท้าซ้ายได้ดีและก็มีรูปร่างสูงใหญ่และด้วยการที่ตัวนักเตะนะมีค่าฉีกสัญญาเพียงแค่ ห้าสิบสอง ล้านยูโรเท่านั้นก็จึงเป็นที่น่าสนใจมากๆครับของทีมอย่างไรก็ตามครับลิเวอร์พูลก็เป็นคู่แข่งสำคัญในดีลนี้เนื่องจากว่าพวกเขาเนี่ยก็ต้องการกอนซาโล อิกนาซิโอเข้ามาเป็นตัวแทนของเจลมาติดที่เตรียมอำลาทีมนั่นเองครับ เรามาต่อกันที่รางวัลประจำซีซั่นของศึกพรีเมียร์ลีกนะครับซึ่งล่าสุดทางพรีเมียร์ลีกนะก็ได้ออกมาประกาศอย่างเป็นทางการแล้วกับรายชื่อแคนดิเดตในรางวัลต่างๆโดยหนึ่งเดียวจากทีมปีศาจแดงเรานะครับก็คือคอบบี้ไมนูที่เข้าชิงรางวัลดาวรุ่งยอดเยี่ยมประจำซีซั่นนี้ด้วยแต่ก็ต้องยอมรับเลยครับว่าคู่แข่งแต่ละคนหนักหนาสาหัสทั้งนั้นด้วยกับรางวัลดาวรุ่งยอดเยี่ยมนะครับคนที่เข้าชิงรางวัลนี้ก็ประกอบไปด้วยฟิลโฟเดนและก็เออร์ลิงบราวน์ฮาแลนด์จากแมนซิตี้อเล็กซานเดอร์อีซักจากนิวคาสเซิลยูไนเต็ดคอบบี้ไมนูจากทีมปีศาจแดงเราบูกาโยซาก้าและก็ซาลิบาจากอาร์เซนอลโคพาเมอร์จากเชลซีและก็อูโดกี้จากสเปอร์ครับ ในฝั่งของรางวัลใหญ่อย่างรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของศึกพรีเมียร์ลีกประจำซีซั่นนี้นะครับนักเตะของแมนยูไนเต็ดเรานั้นไม่มีใครติดโผเข้ามาเลยดีแปดรายที่มีลุ้นรางวัลนี้นะครับก็ประกอบไปด้วยฟิลโฟเดนและก็เออร์ลิงบราวน์ฮาแลนด์จากแมนซิตี้อเล็กซานเดอร์อีซักจากนิวคาสเซิลโคพาเมอร์จากเชลซีซึ่งทั้งสี่รายนะครับก็ต่างมีลุ้นรางวัลดาวรุ่งยอดเยี่ยมด้วยเช่นกันมาร์ตินโอเดกาและก็เดแคนไรส์จากอาร์เซนอลเวอร์กิลฟานไดจากลิเวอร์พูลและก็โอลิวัตกินจากแอสตันวิลล่าครับ มาต่อกันที่เรื่องราวของอดีตนายทวารทีมปีศาจแดงเราอย่างมาเตโควานะครับที่เพิ่งจะย้ายไปเล่นกับทีมห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซนในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาด้วยค่าตัวประมาณ เก้า ล้านยูโร ซึ่งล่าสุดครับก็เป็นอีกหนึ่งกำลังสำคัญในการพาเลเวอร์คูเซ่นกลุยทางเข้าสู่นัดชิงยูโรปาลีกในซีซั่นนี้ได้สำเร็จ โดยเจ้าตัวนะครับได้ลงสนามเป็นตัวจริงในรายการนี้ทุกเกม ซึ่งก็ต้องสู้ฮกให้กับชาบีอลองโซด้วยครับในการบริหารการใช้นักเตะได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆครับเพราะว่าเอาตามจริงแล้วมาเตโควานะก็เป็นแค่ตัวสำรองนะครับกับการเล่นในลีกของเลเวอร์คูเซ่นซีซั่นนี้ทว่ากับบอลถ้วยทุกรายการเจ้าตัวน่ะเป็นตัวจริง ซึ่งก็ต้องขอแสดงความยินดีกับมาเตโควาด้วยนะครับที่ก็เป็นอดีตนักเตะของทีมอีกคนหนึ่งที่ย้ายออกไปไม่ถึงปีก็ได้เล่นเกมนัดชิงบอลยุโรปแล้วครับต่อจากเจดอนซานโชและก็มาเซลซาบิเซอร์ในบอลถ้วยใหญ่อย่างแชมเปี้ยนส์ลีกครับเรามาต่อกันที่ความเห็นจากนามีเท็ดดี้เชอริงแฮมอดีตกองหน้าของทีมยุคสามแชมป์นะครับซึ่งล่าสุดนาได้ออกมาพูดถึงเอริค เทนฮากอีกคนแล้วครับกับผลงานการคุมทีมในซีซั่นนี้ที่เขายอมรับตามตรงครับว่าไม่เคยคิดว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะย่ำแย่ได้ถึงเพียงนี้ฟอร์มการเล่นของทีมก็เข้าขั้นห่วยแตกสุดๆและเขาก็มองว่าหากเอริค เทนฮากยังคงรักษาตำแหน่งกุนซือของทีมเอาไว้ได้นะครับคงจะเป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อมากๆเลยล่ะด้วยกับเรื่องนี้ครับเท็ดดี้เชอริงแฮมได้แสดงทัศนะเอาไว้ว่าคุณไม่สามารถมีผลงานแบบนั้นแล้วยังรักษาตำแหน่งกุนซือของทีมเอาไว้ได้ผมรู้ว่าแมนยูไนเต็ดเข้ารอบชิง เอฟ เอ คัพในซีซั่นนี้ได้นะและผมก็อยากเห็นแมนยูไนเต็ดเนี่ยเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยแต่ถ้าว่าซิตี้คงจะต้องมีผลงานที่ย่ำแย่มากๆแหละและแมนยูไนเต็ดก็ต้องอยู่ในฟอร์มที่ยอดเยี่ยมมากๆด้วยถึงจะเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้และสำหรับสโมสรที่มีขนาดใหญ่อย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดการที่เป็นรองขนาดนี้ในรอบชิงชนะเลิศเป็นสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนมันตอกย้ำให้คุณเห็นว่าช่องว่างทั้งสองสโมสรณเวลานี้มันกว้างมากขนาดไหน เรามาปิดท้ายกันที่ทัศนะจากอดีตกองหน้าเป้าสะอาดอย่างนิคลาสเบนเนอร์กันนะครับที่ล่าสุดนะออกมาพูดถึงกรณีของคริสเตียนเอริกเซนห้องเครื่องชาวเดนมาร์กที่ไม่ค่อยได้ลงเล่นแถมยังถูกจับไปเล่นเป็นกองกลางตัวรับคู่กับคอบบี้ไมนูในเกมล่าสุดที่โดนคริสตัลพาเลสยำใหญ่ไป สี่ต่อศูนย์ ซึ่งเขามองว่าเอริกเซนน่ะเก่งเรื่องเกมรุกไม่ใช่เกมรับและก็เห็นได้ชัดว่ามันไม่ work ตั้งแต่คิดออกมาเลยด้วยซ้ำครับด้วยกับเรื่องนี้นิคลาสเบนเนอร์นะครับได้แสดงความเห็นว่า กับการให้นักเตะอย่างคริสเตียนเอริกเซนเล่นเกมรับผมว่ามันบ้าไปแล้วแต่ถ้าว่าตัวกุนซือต้องการก็คงจะเลี่ยงไม่ได้แม้ว่าผลลัพธ์จะออกมาเลวร้ายมากแค่ไหนก็ตามและที่สำคัญเขาจับคู่กับคอบบี้ไมนูตรงจุดนั้นด้วยนะนักเตะอายุมากคนหนึ่งที่ไม่ได้เล่นเกมรับเก่งและไม่ได้เป็นที่รู้จักในฐานะตัวตัดเกมและก็เล่นลูกกลางอากาศได้แย่ขนาดนั้นอย่างเอริกเซนถูกจับคู่กับดาวรุ่งอย่างคอบบี้ไมนูที่มีความสูงแค่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรและเพิ่งจะอายุแค่สิบแปดปีเท่านั้นคุณไม่สามารถคาดหวังอะไรได้เลยจากเกมรับของทั้งคู่และที่สำคัญไปกว่านั้นข้างหลังพวกเขานะก็ยังเป็นจอห์นนี่อีแวนกับคาเซมิโร่ที่ช้าทั้งคู่อีกด้วย
หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผม และอย่าลืมไปกดไลค์ กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม